ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคมนะครับ 2563 ก็มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ คู่แรกนะครับ เราจะไปที่พรีเมียร์ลีกครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผีแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาการแข่งขันตี 3นะครับ สนามบานมอนเลนนะครับแมนเชสเตอร์มาเยือนต่อลูกควบนะครับ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแพ้แมนยู 1-2 นะครับแมนยูชนะเชฟฟิลด์ 2-0 แมนยูชนะเชฟฟิลด์ 1-0 เชฟฟิลด์เสมอแมนยู 3-3 แล้วก็เป็นแมนยูชนะ 3-0 นะครับ สภาพทีมทั่วไปนะครับเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับยังจมนิ่งเป็นทีมบ๊วยอันดับที่ 20 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับนัดนี้ผู้จัดการทีมชาวอังกฤษครับคริสไวเดอร์เพิ่งเสียโอลิเวอร์แบ็กเมอร์นี่ไปจากการบาดเจ็บนะครับสมทบกับแจ็คโอคอนเนอร์นะครับกับคินไบอันนะฮะ วันนี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจัดทัพตามสูตรนะครับ 3-5-2 ครับเตรียมปรับทัพหลายตำแหน่งนะครับอาจจะส่งโอลิเวอร์นอยวูดแล้วก็ลิสมุสเซนะครับออกสตาร์ทร่วมกันนะครับฟากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะฮะผู้จัดการทีมโอเล่กุนนาโซโลชานะครับอาจยังไม่มีเอดิสันคาวานี่นะครับกองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บนะครับน่าจะเรียกความฟิตอยู่นะครับรวมทั้งลูกชอนะครับที่เพิ่งบาดเจ็บ รวมทั้งลูกชอนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะฮะวันนี้แมนยูไนเต็ดครับของโอเล่กุนนาโซโลชานะครับมาตามแผน 4-2-3-1 นะครับเตรียม rotation นะครับส่งควรมาต้าเนมยามาติชอเล็กเตเลสรวมทั้งออเตโนมาซิยานะครับคิดว่าน่าจะฟิตลงสมบูรณ์นะฮะ ลงสนามได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมนี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผลงานช่วงหลังทรุดหนักนะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับพ่ายแพ้ ราบคาบ7นัดหลังติดต่อกันนะครับรวมความแพ้มาแล้วนะครับใน2เกมหลังสุดของฤดูกาลนี้นะฮะ มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับจากหลัง2นัดนะครับเกมเหย้าย่ำแย่เกมเยือนไม่ดีเลยนะครับฟากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มช่วงหลังสามารถเล่นได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซิลชัยรวมกันแล้วนะครับ4เกมซ้อนนะครับจากการสนาม5นัดที่ผ่านมานะครับ ก่อนเสมอในล่าสุดนะครับแบบบิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์นะฮะก็ 0-0 จุดชื่อไปนะครับ หยุดผลชนะรวดนะครับ และไร้พ่ายตลอด5เกมที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้นะครับเกมเยือนก็ยังทำได้ดีขึ้นนะครับ คิดว่าวันนี้นะฮะแมนยูต่อลูกควบนะครับต่อราคาสูงอยู่นะฮะขอดูราคาก่อน แมนยู เมื่อวานครึ่งควบลูกครับไหลมาเป็น1ลูกแล้วแล้วก็ไหลมาเป็นลูกควบนะครับไหลมา2ขีดนะฮะอ๋อ เมื่อวานเปิดครึ่งควบลูกเองแต่ตอนนี้มันไหลมาลูกควบแล้ว ให้กลับไปเล่นแมนยูราคา1ลูกนะครับน่าจะได้ 1.7 นะ 1.7 1.8 เนาะเล่นราคาแมนยู1ลูกนะครับคู่นี้นะครับต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ1ลูกนะครับ คู่ต่อไปเราจะไปที่เบลเยียมนะครับเมเชเลนเจอขับบูชนะครับเวลาการแข่งขันนะครับ 02:45 นะครับขับบูชนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้ง2ทีมนะฮะ ขับบูชเสมอเมเชเลนนะฮะ 2-2 ขับบูชถล่มไป 6-0 นะครับเมเชเลนนะฮะ ขับบูชถล่มเมเชเลน 3-0 นะครับและเป็นเมเชเลนแพ้ขับบูช 0-5 นะครับแล้วก็ ขับบูชเสมอเมเชเลน 0-0 นะครับก็เป็นขับบูชที่ทำได้ดูดีกว่านะครับ ถล่มไปถึง3นัดใน5เกมนะครับที่เหลือก็เสมอกันนะฮะวันนี้นะครับเมเชเลนนะครับเตรียมเปิดสนามนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมขับบูธนะครับเจ้าบ้านนะฮะเมเชเลนผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมที่แล้วพวกเขาก็แพ้มานะครับทำให้ผลงานตลอด4เกมหลังสุดนะครับพวกเขานะฮะยังไม่ชนะใครเลยนะครับคุณภาพเกมรับก็ไม่ค่อยดีนะครับขับบูธนะครับภายใต้การนำทีมของฟิลิปเคมองนะครับมาในดีกรีจ่าฝูงอยู่นะครับผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะครับนัดที่ผ่านมาก็ชนะรอยัลอันเวิร์ดมานะครับแต่ผลงานนอกบ้านนะครับไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับเพราะตลอด4เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ทีมเหย้านะครับเมเชเลนไม่ค่อยดีเลยนะฮะแมตช์นี้ยังไงก็ต้องเล่นขับบูธนะขับบูธราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะเราดูก่อนบูชขับบูธราคาไม่ไหลนะครับก็เมเชเลนอันดับ16ขับบูธอันดับ1นะครับ ดูยังไงก็น่าเล่นขับบูธเนาะคู่นี้ นะครับยังไงก็จัดขับบูธนะครับผลงานดีกว่าครับต่อครึ่งควบลูกนะครับ ชนะ1ลูกหน้ามีนะครับลูกแล้วก็มาลุ้นลูก2เอากันนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับยังไงนะครับคู่นี้นะครับจัดขับบูธเลยนะฮะ ที่เด็ด2ตัวนะครับคู่แรกนะครับต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1ลูกนะครับคู่ที่2ก็ต่อขับบูธครึ่งควบลูกนะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmbet789 นะครับ ฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกนะครับติดปลายนวมไว้หน่อยนะครับเรามีฟุตบอลหลากหลายราคาให้ท่านกดกันนะครับคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยครับวันนี้ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ